สวัสดีครับผมวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกมอ่า Monster Gym นะฮะ Championship นะครับหรือ Pokeverse World นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็จะพามาดูกิจกรรมแล้วก็มีโปเกมอนเทพแจกด้วยก็เดี๋ยวเป็นไงตามได้ในคลิปนี้เลยนะฮะก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมและอยู่ชมคลิปอื่นกันนี้ผ่าน playlist Monster Gym Championship ได้นะครับอยู่ใน playlist ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะก็ไปรับชมได้เลยก็มีเนื้อหาเกี่ยวกับเกมนี้เยอะแยะมากมายนะครับผมโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับก็นี่ครับมี Entei เข้ามานะครับกิจกรรมเจ็ดวันนะก็ระบบนะครับจะแจก Entei ฟรีนะครับก็เอา Entei ไปใช้เลยอาทิตย์หนึ่งนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะฮะ Entei นี่เป็นโปเกมอนใหม่นะเป็นโปเกมอนที่เข้ามาใน patch ล่าสุดนะครับผมก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิว skill มาแปล skill ให้ดูว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับผมก่อนอื่นเลยนะฮะให้ทุกคนครับมากดรับฟรีไปก่อนนะครับนี่นะครับเป็น Entei นะโคตรเท่เลยนะครับผมอย่างสวยอะ่ะแล้วก็อ่า line up นะฮะ line up ในการจัดทีมเนี่ยก็มีมาชาโดมีเดนซี่มี Entei นะสามตัวนี้ก็คือเขาแนะนำให้เราจัดทีมมันจะเป็นอ่าโปเกมอนนะครับที่เน้นทางด้าน crit rate crit damage อะไรพวกนี้นะก็ค่อนข้างโจมตีแรงนะครับผมอ่ะเราสามารถกดเข้ามาดู detail ของโปเกมอนได้นะครับว่า skill แต่ละอันเนี่ยหรือพลังโคตรเก่งอ่ะเดี๋ยวผมรีวิวให้นะครับแหมสง่าจริงๆเลยนะครับ SSR ตัวใหม่นะอ่ะโอเคนอกจาก Entei แล้วนะครับก็จะมีกิจกรรมเข้าด้วยนะฮะก็แน่นอนครับโปเกมอนใหม่คือ Entei เนาะกิจกรรมที่เข้ามาพร้อมกันกับโปเกมอนใหม่เนี่ยแน่นอนครับมันต้องเป็น Time Island แน่นอนนะครับสำหรับ Time Island เนี่ยนะครับผมมีตั๋วค่อนข้างเยอะอันดับแรกเลยให้ทุกคนครับมารับตั๋วฟรีก่อนเกมจะแจกตั๋วฟรีนะครับกิจกรรมละหนึ่งใบนะครับก็ในหนึ่งวันนะครับเราสามารถที่จะใช้เพชรสีฟ้านะครับมาซื้อตั๋วได้อีกสองใบนะครับผมก็จะซื้อไปทั้งหมดผมมีแปดใบละเห็นปะอ่ะตั๋วเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสามตั๋วสามเอ้ยตั๋วจะแบ่งเป็นอ่าสามแบบนะครับมีตั๋วธรรมดาแล้วก็ตั๋วที่ต้องใช้อ่าเพชรสีรุ้งซื้อซึ่งเพชรสีรุ้งเนี่ยถ้าสายเติมเนี่ยจะซื้อได้เลยแต่ถ้าเกิดสายฟรีเนี่ยต้องไปลง arena ก่อนแล้วก็ทำอันดับแล้วเขาจะแจกเพชรสีรุ้งมานะครับผมเพราะฉะนั้นสายฟรี วี พี ศูนย์ก็สามารถเข้าไปอ่าจับเทพได้นะครับโอเคเรามาเริ่มกันที่เกาะที่หนึ่งนะฮะเกาะการันตี เอส อาร์ เนี่ยก็คือมันจะมีสิทธิ์เจอเทพตามนี้นะครับตามนี้เลยนะก็คือเทพยี่สิบตัวที่อยู่ในสุ่มกาชาการันตีเทพแหละถามว่าเข้าไปจับทำไมก็คือแน่นอนครับอย่างผมมีทุกตัวแล้วใช่ไหมก็ถามว่าจับมาเพื่ออะไรเพื่อมาทำบวกดาวนั่นเองเพราะนั้นผมกำลังไล่ทำมาชาโดทำอะไรหลายๆหลายๆอย่างอยู่นะครับผมก็เอาไปตีบวกดาวได้สำหรับคนที่เล่นอยู่นะครับผมก็นะครับ ระยะเวลาในการทำกิจกรรมอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามชั่วโมงก็ หลายวันอยู่เกือบอาทิตย์อะนะครับผมก็ลองมาเล่นกันได้เกาะที่หนึ่งนะก็ในหนึ่งวันนะครับลงได้สองรอบนะก็คือซื้อตั๋วลงเล่นได้ต่อมานะครับเรามาดูตั๋วเกาะที่สองกันเกาะที่สองเนี่ยมันจะเป็นการันตีเอนเต้นะครับการันตีเอนเต้หมายถึงอะไรครับนี่ครับมันจะเขียนบอกว่าตรงนี้ เราจะมีโอกาสได้เจอเอนเต้ครับในเกาะนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยใช้เพชรสี่ลุงซื้อตั๋วพิเศษเอาตั๋วพิเศษเข้าไปข้างในก็จะมีโอกาสเจอเอนเต้นั่นเองนะครับเกาะที่สามเนี่ยนอกจากเจอเอนเต้แล้วก็จะมีโปเกมอนตัวอื่นด้วยเห็นปะเนี่ยที่เราจะได้เจอนะเห็นปะ เห็นไหมฮะก็จะมีมาชาโดด้วยเกาะแรกเนี่ยมาชาโดไม่มีอ่ามีไหมอ่ามีเหมือนกันเกาะที่สองเนี่ยจะมีเอนเต้เพิ่มมาเห็นปะ นี่ตรงนี้นะครับส่วนในเกาะที่สามเนี่ยนะฮะ เกาะที่สามเนี่ยเราจะเจออ่าโอกาสเจอเอนเต้เนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็จะเจอโปเกมอนแฟตเนี่ยที่อยู่ข้างๆเคียงเนี่ยนะครับเลเวลห้าอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็เกาะสุดท้ายเนี่ยนะครับจะเป็นเกาะการันตีเอนเต้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วเราก็เจอโปเกมอนแฟต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับก็ สำหรับสายฟรีเนี่ยนะครับก็มาเล่นเกาะที่หนึ่งกันผมจะเข้าไปเล่นเกาะที่หนึ่งให้ดูนะครับผมก็จะใช้หนึ่งตั๋ว เอ้ยผมไม่ได้เตรียมโปเกบอลเลยปะ อ่ะเฟอร์ฟูจิกิบานะนะครับผมอ่ะมีโปเกบอลอยู่ส่วนหนึ่งนะครับก็ไม่ยากนะวิธีจับก็เนี่ย มีแฟตไหม ไม่มีโปเกมอนแฟตสักตัวเลยนะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวจับฟูจิกิบานะก่อนเป็นร่างเมกานะ ก็จับมันธรรมดาสำหรับใครที่ไม่เคยเล่นนะฮะ จับเทพไป นะไล่จับไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นสัญลักษณ์บอลมาเราก็กดจับอีกทีนึง ถ้าเกิดว่าเราจับไม่ได้เนี่ยมันจะเป็นฉาดกลับมานะ อ่าเดี๋ยวไล่จับไปเรื่อยนะ อีหลุดไปนิดนึงนะฮะอ่าไล่จับไปเรื่อยนะครับ นอกจาก Time Island แล้วนะครับก็จะมี Collection Album นะครับที่มีการรีเซ็ตอยู่ที่เจ็ดวันเหมือนกันนะครับก็ให้เรากดมารับของได้นะครับกรณีสมมุติเราจับโปเกมอนในเขตจับต่างๆเนี่ยมันก็จะมีเพชรแจกให้เราด้วยเนี่ยเห็นปะ เนี่ยไม่ว่าจะเป็นระดับไหนก็ตามนะครับเนี่ยก็จะมีแจกนะครับแล้วก็มากดรับตรงนี้ได้นะฮะก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับ อันไหนครบแล้วมันก็จะขึ้น complete นั่นเองนะก็เป็นจุดรับเพชรอีกจุดหนึ่งนั่นเองนะครับผมอ่ะโอเคกิจกรรมก็จะประมาณนี้นะครับก็มาจับเทพกันเยอะๆนะครับเพราะว่าอย่างน้อยครับ วิธีรับเทพ SSR เนี่ย แบบสำหรับสายฟรีเลยเนี่ยมันจะมีด้วยกันสองวิธีนะฮะวิธีที่หนึ่งเนี่ยนะครับก็คือการเล่นในส่วนของ Time Island แหละวิธีที่สองเนี่ยก็คือการเข้าไปที่ Summon นะครับแล้วก็ใช้ตั๋วนะครับ โปเกคอยนะครับ ในการ สุ่มกาชาแล้วก็จะมีตั๋ว limit ที่เป็นตั๋วฟ้านะครับอีกอันหนึ่งนะครับโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะฮะถ้าชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับก็กระดิ่งมาแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ